เรากูเวลหกกับเพื่อนดูกูไปแกล้ง
นานเลยมั้งไอ้เหี้ย โอ้โห
ทำไมวะทำไมวะทำไมวะ
ทำนี้ไม่ได้เว้ย กลับบ้านไปตัวมึงที่เหลือกูจะพูดต่อ
เฮ้ยไอ้บอลไอ้บอลกลับบ้านไอ้บอลกลับบ้านเราดีกว่า
ไอ้ตั้นไอ้
มาแล้ว
ป๊อปปี้ เหมือนรู้เลยไอ้หลังกำลังจะพูดแล้วว่าจะลุก
มาแล้ว ลุกแล้ว
คิลเลอร์ยังไม่ได้เปิดขายแผล
ไอ้ยี่ได้เล่นเว้ยเล่นเฮ้ย
เครื่องนี้จะเสร็จแล้วนะคิลเลอร์เวลาหนึ่งแผล
ได้เป็นท็อปเฉย
นี่เลย top lane ตัวเก่ง
อืม
หนึ่งแผลสองเครื่องเตรียมตัวออกประตูด้วย
เดี๋ยวกูโชว์
มันตูตรี
เดี๋ยวกูโชว์
ปั่นเสร็จปุ๊บสับขาหลอก
โฟ เฮ้ยยาโอเหรอเฮ้ย
อ้าวเนี่ยไอ้ของเอายาโอ้ออกเลย
ยิง คิลเลอร์มีตีล้มแล้วเครื่องระเบิดด้วยทุกคน
ยาโอปุ๊บไม่ออกเลย
เมื่อกี้เครื่องนี้มันระเบิดเลยผมเห็นแบบจะจะเต็มตา
ขอโท ษได้ไหม
เอาเครื่องเข้าเครื่องแบบ
อยากรู้ ไอ้แต่ถึง
ตามมันจะเป็นปัญหา
ถึงก็ไปแล้วบอกว่าอยู่แล้ว ตอนนี้อยู่ไม่ได้
คิลเลอร์ไม่กล้าอุ้มมาทุกคนเห็นว่า
อ๋อเมื่อกี้มีแค่มึงคนเดียวที่ยังไม่กดไอ้สัตว์เอ้ยแล้วกูได้จังเกินอ่ะ
เฮ้ย ทีเลยช่วยกันหน่อย
เฮ้ยยังเกินเล่นตัวอะไรดี
เดี๋ยวคอยดูนะอยากเห็นเขาออกว่าอยากเห็นเขาออกว่า
นะ
นี่
นี่ นี่ อ้าวไม่มีใครออกว่ะ
นี่ออกมา
เฮ้ยไม่ออกว่ะ
เอ้ย
อาโถพี่
นี่
ไม่ออกอย่างนี้เพื่อนผมเลือกนะครับ
เอ้าทำไม ตัวละครสุดที่รักกูกลายเป็นกลายเป็นไอ้นี่ไปแล้ว
อะไร
ไม่บอกกูแอบไปก่อน
<laughs>
เดี๋ยวกูให้เดี๋ยวแบบเดี๋ยวกูแทงให้เลยแบบแทงหนาแบบโอ้โหไม่มีเหี้ยอะไรหนากว่านี้แล้วแบบหนาเตอะ
ไม่เอาไม่เอา ไม่เอาอย่าอย่า
หนาสุด
อย่าไว้
ๆหนาแบบหนาเหี้ยๆนี่เลย
เฮ้ยเฮ้ยไม่
หลักหลักหลักเหี้ยกว่า
อ้าว
เฮ้ยเฮเว่เฮเว่นี่ตัวเหี้ยอะไรวะ
เว้ยเว้ย
อะไรอไม่ใช่เฮเว่เหรอ
เฮเว่พ่อเฮเว่พ่ออะ เว้ยเว้ย เรากูเวลหกกับเพื่อนดูกูไปแกล้ง
นานเลยมั้งไอ้เหี้ย
เดี๋ยวกูไปแกล้งเดี๋ยวกูไปแกล้ง
เก็ตใจของมึงเนี่ยแค่ของปลอม เจอค้อนปอนกูเนี่ย
เฮ้ยนี่ไงคอนแพ้กันไกลดิใช่ไหม ไม่ใช่ ไกลๆแพ้คอนเออ
ฝากไว้ก่อนเถอะแต่กูไม่มีมานา
เดินกูแน่
อย่า มานากูไม่มี อ่ามันเอาใหญ่เลย
ดันอยากได้กูเฉยเลยบลา โดนกูสมัยปู่เข้าไป <laughs> กลับเลย
เรื่องขอบูหน่อยดิ
นะ มึงก็ลงมาเอาอะ <laughs> มึงก็ลงมาเอาเหรอ
ให้เมื่อไหร่ กูจริงนะไม่กูอ่ะ
ทำไมมึงจะตายแล้วเพื่อน
โอ้โห โคตรเร็วเว้ยเจ็ดแม่ กูว่ากู safe มากเลยนะเมื่อกี้
ทำไมนะเพื่อนทำไมมึงตายวะ เมื่อไหร่จะเวลหกนะเราจะได้ไปช่วยเพื่อนฟาร์ม <laughs> ไม่ได้แกงนะไปช่วยเพื่อนฟาร์ม <laughs> ถ้ามันสไลด์ตามอะ
จากนั้นถ้ากูเปิด skill ใส่
มอนมอนเอาวะเอาวะ
เอาดิเอาเลยเอ้ยมันมีหวานนะ
เอาดิ เออ
ผมกลับบ้าน
<laughs> ตายไปซะ มอนมอนช่วยก็ดีกูต้องการความช่วยเหลือ I need I need more power
เฮ้ยเฮีย
เฮ้ยโควิดเหรอ
หนึ่งเจ็ดหนึ่งเฮียไม่ถูกสักเลข
<laughs> อะไรวะเจ็ดหนึ่ง อ๋อหวยเฮียกูนึกว่าสกอร์ไอ้สัส
ลอตเตอรี่ ไอ้เฮียเล่นกันแป๊บนึงเจ็ดหนึ่งเลยไอ้สัสต้องแจกขนาดไหนเนี่ย
เฮ้ย
จังหวะมา skill ไอ้ skill กลมๆนั้นนะกูก็ชนมันไม่ได้ทุบก็ไม่ได้
เว้ยแม่งรู้ชะตากรรมมันปล่อยให้กูฆ่าเลยเมื่อกี้เอาอีกวะมันเอาอีกวะเอาอีกวะ
ตายแน่
เอาอีกวะเอาอีกวะ แป๊บนึงรอแป๊บนึงรอแป๊บนึง ยังไม่ถึงยังไม่ถึง เออไอ้นี่ก่อนไอ้นี่อย่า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 ลอยอย่าลอย อย่าหิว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 กูบอกเลยอ๋อไอ้เชี่ยไปไหนแล้ววะ
เอ้ยอยู่นี่อยู่นี่
ไม่ต้องมาก็ได้เพื่อน โอเคเฮ้ยได้เฉย
เฮ้ย ลบไซ ศูนย์แปดสี่ไอ้เหี้ย โดนไหนตาย
เฮ้อ โอ้ยเฮ้ยเอ้ย
นักเวทมาอยู่แทนเนาะ เหี้ยแล้ว สู้ไม่ได้ระยะไกลเกิน
อ๋อ อ๋อมันเทเลมา
ใช่
ไอ้เกวน ไอ้เกวนมันเทเลมา ไอ้สัตว์แล้วมึงไปอยู่เลนบนนะไอ้เว่ยไอ้เหี้ยเมื่อกี้มึงฆ่ากูใช่ไหม ได้ เรามันมาลึกๆกัน ให้รู้ว่าฝันร้ายที่แท้จริงกับคือกู ทำไมวะทำไมวะ ทำไมวะ
ตรงนี้ไม่ได้เว้ย อันนี้ไม่แบ่งไง
แม่ง มึงกูค้านกูค้าน
ถ้ากูกลับ
คุยวิกเตอร์เก็บสาม
น่าจะ
วิกเตอร์เก็บสาม
กระโดดกลับบ้านเลย
ไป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 เออ กูได้ กูได้ มันมันมัน มังกรมังกร มีบูตรงนี้
ไกลไปมั้ง
<laughs> เทเลมาได้ไหมมีเทเลปะ ไปกลับบ้านไอ้มอนสามสี่ตัวอยู่กันนะโอ้โห โอ้โหโดนลุมโอ้โหสามตัว
อืม ได้เท่านี้จริงๆทุกคน
ตายดีกว่า กูตายก็ได้อย่างเงี้ย
พี่ทำไมกูทุบแรงจังวะแรกวะ กูต้องกูต้องทุบเบาอยู่แล้วก่อน
เฮ้ยเฮ้ย <laughs> มันแรงกว่าที่กูคิดไว้ โอ้ก็เป็นแจกเลยกู ไม่ฟังไว้ไรฮะฟังแต่หวยไอ้แบบ ฟังหวยไม่ฟังเพื่อนละ
เฮ้ยกูจะวาร์ปทำไมวะไอ้เหี้ยมัวแต่ฟัง
เออ ว่าจะฟังหวยอะไรของมึงวะ โอ้เชด
เดี๋ยวกูส่งกลับบ้านให้หนึ่งตัว
ไม่ต้องไอ้เหี้ยไม่ต้องเลย นั่นน่ะไอ้เว่ยนะเพื่อน
ผมไม่ลงอ่ะ
ไอ้เว่ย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 ไอ้เว่ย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  ไม่ต้องมาละไอ้เหี้ย
แบบนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กลับไปอยู่บ้าน
เออ กลับบ้านมึงซะ
เอ้ยมาใหม่มาใหม่
โอ้โอ้ แม่งมาใหม่ด้วยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมันคิดแค่ฝังหุ่น
เติมมีทำไมป่ะ ไม่แม่น
มีมีโอ้ไม่เหมือนมึงหรอก ไม่เหมือนมึงหรอกไอ้สัตว์กูอะ
<laughs> ไอ้เหี้ยบ้านมันแบบ ปกติ ใน อาร์ โอ วี มันแบบมันมีแถบขึ้นไงเออตรงนี้กดได้นะครับตรงนี้ยังกดไม่ได้อะไรเงี้ย พอกดอ้าวไอ้เหี้ย
อ้าว อ้าวทำไมอ้าว เออกูจะตายห่าแล้วเออ แม่งเอ้ย โดนโดนโดน
เดี๋ยวอันติ เว้ยเอ้ยเมื่อกี้กูเห็นแม่งเลี้ยว อีนี่กูเข้าไปแห่เลี้ยวมาแหละไอ้สัตว์เลย เดี๋ยวมามึงโดนกูสวนแน่แม่งรู้มากไอ้ที่
ไอ้เอ้ยมังกรเสียตัวนึงว่ะ ไม่น่าเลย ไม่ให้เด้อไม่ให้เด้อ อยากได้ลึกๆกับเพื่อน ขอลึกๆกูจะเอา
กดให้ไปเลย
support มันกูจะ support มันไม่ใช่อะไร
เห็นนะเห็นนะ เฮ้ยสัตว์จะลาซะหน่อย
ไว้ไม่ได้หรอกนะจ๊ะ
ตายใต้เหี้ย กลับบ้านไปตัวมึงที่เหลือกูจะพูดต่อ
เฮ้ยไอ้บอลไอ้บอลกลับบ้านไอ้บอลกลับบ้านเราดีกว่า
ไอ้เต้น เพื่อนอุตส่าห์จ้วงให้ไอ้เต้นข้างล่าง
อย่าอย่า
ทวิตเฟซกูไอ้เฟซของกูอุตส่าห์ยืนจ้วงให้ ไอ้เหี้ย
กูมองไม่เห็นทวิตแต่กูบอกตรงเลยเมื่อกี้
ที่มันแอบอยู่ในต้นไม้มันอยู่ตรงเนี้ย อยู่ในต้นไม้ตรงนี้เหี้ย กูก็ไม่เห็นเหมือนกันเห็นอีกทีแต่ก็เอ้ยทำไมเลือดแม่งลดเร็วแปลกๆอ๋อทวิตเฟซไม่มี
เออ
ได้ เออไม่มีเทเล
ไอ้เหี้ยโดนเอ็กซอร์ไอ้สัสกูเล่นเป็นสเปกเตอร์ในดอทแล้วได้เหี้ยโอ้ยมันเปลี่ยนจากไอ้นี่เป็นชื่อว่ากาได้สัสกูกู ได้หมดอ่ะ เฮ้ยทวิตทวิตมันล้างกู ไม่ได้ อย่า
ไอ้ทีโม่ไปยิงไปเดี๋ยวกูกันให้ไปทีโม่ไป ทีโม่ไปเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูยืนรับให้ กลับบ้านเก่าไปซะพวกมึงอ่ะ เห็นใครเลยจ้า
อ้าว เฮ้ยแล้วมึงเดินมามันก็ไอ้นี่ดิ
เอ้า ไอ้เต้น ไอ้เหี้ย
ว่านะ เอาไอ้บอล โอ้ยโอ้ยโอ้ย รอดได้ไงอ่ะ
กูวิ่งกูวิ่งกูวิ่ง
กู
หนีดิ แบ่งกูด้วย ไม่รู้จะช่วยมึงยังไงทีโม่ขอโทษ
พวกกูรอดได้ยังไง
ข้าไปแดก
นี่เนี่ยเออ
ไอ้เหี้ยแล้วก็เหลือกูคนเดียวกันไม่ได้อะ
เฮ้ยได้ได้กันไปก่อนกันไปก่อน
โซนมังกรนะ โซนแบบไม่มีหวานด้วยกูเอาหน้าถูเลยเอาเลย
ไอ้สัสเอ้ย
เนี่ยกูจะยืนกูจะยืนเฝ้าอยู่ตรงเนี้ย
เฮ้ยเว้ยเว้ย เว้ย
นี่ไง นี่ไงมาดิกูยืนเฝ้าด้วยนี่แหละกูเนี่ยแหละหวานไอ้สัตว์
ไอ้มอนมึงมามึงออกมาอีกดิ
เอ้า ทีโม่มันตีมังกรแล้วมึงจะรีบตีไปไหน
ไม่ไม่ไอ้เว้ยมัน skill ใส่เมื่อกี้ เนี่ยเนี่ย skill มันไกลของเว้ยอ่ะ
เนี่ยจะเอามังกรไง
รัก รักเข้าบ้าน รักเข้าบ้าน
มึงจะเดินไปถึงอ่ะ
เฮ้ย ชุดมังกรนี่หว่าไอ้เหี้ย มีบอร์ดวะอ้าวโดน
เออตรงนี้นะ
กูต้องการไซส์ หนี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 
อยู่เลย สวย
เอ
แค่ได้มังกร
ออีแก้ว เอ
เออโอเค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 เป็นไงกูไงล่ะกู
อ เฮีย
เปิดดี
โคตรเอา
เปิดดีจัดอ่ะ เปิดดีจัดอ่ะส่งกลับบ้านไปสองตัวที่เหลืออยู่นี่อ่ะไงล่ะ
ไอ้สัสอย่างเอา เอายอมแพ้เลย
พร้อมเลยโอ้
จีจี
ข้าไปแดก
นี่นะเออ
เหี้ยแล้วก็เหลือกูคนเดียวกันไม่ได้